สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ The Sandbox เข้าสู่วันที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็วันนี้ตัว map ของ The Sandbox ก็คือ The Smurf นะครับ เมื่อเพื่อนๆเล่นเสร็จแล้วก็จะเป็น สิบเก้าทับสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe แล้วก็กดหัวใจไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ โอเคครับ แล้วก็ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปดูที่ตัวคลิปกันได้เลยครับ
กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget ดอท คอม
โอเคครับ อันนี้ก็คือ map Smurf นะครับที่เราเข้ามาแล้วนะครับ โอเค กดเข้าไปเลย ก็คุย quest ตรงนี้เลยครับ จริงๆ มันจะมีบาง quest นะครับ คือแบบว่าเราสามารถเออเก็บดอกไม้มาได้เลย แล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ เราก็สามารถไปคุยทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บให้ครับ โอเคครับ อันนี้เขาก็คือ Talk with Papa นะครับ Smurf Smurf นี่มาตรงนี้ก่อนเลย quest ไม่ยากครับ แต่มันจะยากแค่ตรงที่เราต้องหาของให้มันเอ่อเจอครับ โอเคเราก็มาทำทำ quest ก่อนก็ได้ครับ นี่มาตามทางก่อนนะฮะ ง่ายๆก่อน โอเคครับ คุยแล้วก็เก็บดอกไม้สีฟ้าเมื่อกี้ครับ นี่ จริงๆไอ้ดอกไม้สีฟ้าเนี่ยเขาจะให้เก็บทั้งหมดยี่สิบดอกนะ โอเค มาทางนี้ก่อนนะนี่มาตามทางได้เลยนะครับ เอ้ยไปขึ้นไปทางนู้นก่อนครับ นี่ดอกไม้ตัวนี้นี่ครับสีฟ้าด้านบนนี้มีอีกอันหนึ่งโอเคมันลงมาโอเคครับมาตามทางได้เลยครับ ก็จะเป็นกบ อันนี้จะเป็นเก็บเอ่อดอกไอ้สีชมพูนะครับ นี่แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ โอเคสามดอกเสร็จแล้วครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกสีฟ้านะครับ โอเค ขึ้นกลับไปทางเดิมก็ได้ครับ ขึ้นต่อไปทางนี้ครับเส้นทางอาจจะยากๆนิดนึง เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ ผมก็หลงเหมือนกัน แมปมันค่อนข้างดูแล้วก็ยากนิดนึง อาจจะหลงทางได้ง่ายๆนะ โอเค อันนี้เรามาทางนี้แล้ว แล้วก็ลงไปทางนี้ก็ได้ครับ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ครับ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่ง โอเค สีฟ้า จริงๆไอ้สีฟ้าเนี่ยต้องเก็บทั้งหมดยี่สิบดอกนะ เราก็เก็บเผื่อไปเลยก็ได้แต่เหมือนเพื่อนว่าแต่เหมือนว่าจะต้องรับ quest นี้มาก่อนนะ เพราะไม่งั้นเอ่อตัว quest มันไม่ครบ โอเค เรียบร้อย ค่อยๆทำกันไป กลับไปส่ง quest ก่อนก็ได้ครับ โอเค ทอวิปปาปานะครับ โอเค มาตามทางอะเรื่อยๆเรื่อยๆแบบก็ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักดีนะครับ โอเค ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Smurf ก็น่าจะคุ้นๆเคยกันอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางไหนต่อเอ่อ Help the Smurf สามอันก็คือมันจะมี quest ย่อย quest อะไรพวกเนี้ย เราเราสามารถรับ quest แล้วก็ลุยได้เลยนะ อันนี้ก็ได้ เอาเอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ อ๋อโอเค อันนี้เขาจะให้เราไปหาเออ ไอ้เมื่อกี้เป็นเฟืองก็เก็บไปครับอันนี้จะเป็นดอกไม้พิเศษนะครับสามอันจริงๆถ้าเราก่อนที่จะมาคุยกับตัวเนี่ยเราไปเก็บดอกไม้มาก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาคุยทีหลังนะมันจะได้ประหยัดเวลาอาจจะเวลามันอาจจะเหลือแค่ศูนย์วิด้วยซ้ำครับ นี่ โอเคแต่เข้าเพื่อแบบเพื่อนๆจะได้หาหาเจอผมก็เลยแบบว่าเล่นอย่างนี้ดีกว่า จะได้ไม่งงโอเคสามอันแล้วแล้วก็กลับไปคุยครับ คุยกับป๊าป๊าก่อนครับโอเคปุ๊บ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  แล้วกลับไปคุยกับคนเดิมครับ นี่ ก็จะเป็น quest ย่อยของ Smurf ตัวนี้นะครับโอเค ตุ๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จ quest แล้วก็เหลืออีกเอ่อสอง quest นะครับ quest หนัก quest หลักอันหนึ่งก็คืออันนี้แล้วก็ตัวเนื้ออ่าอันนี้ครับดอกไม้เนี่ยเห็นปะเก็บยี่สิบอันเนี่ยเราไปเก็บดอกไม้กันก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาทำ quest ที่เหลือแล้วกัน โอเคเมื่อกี้ตอนแรก quest แรกเราเก็บมาห้าแล้วใช่ไหมแล้วก็มีจะมีในในหมู่บ้านประมาณสองอันนะเดี๋ยวผมหาให้ก่อน หมู่บ้านมันซ้ำๆกันบางทีก็งงกันนะมันมีหลายจุดเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะผมก็ลืมๆเหมือนกันโอเคตรงนี้อันหนึ่ง อ่าแล้วก็เราไปเริ่มตรงสะพานนี้ก็ได้ จะได้หาง่ายๆฮะ โอเคตรงสะพานตรงนี้นะจำไว้เป็นจุดศูนย์กลางนะจะเดินวนรอบนอกก่อนจะได้ไม่งง นี่ แล้วก็ออกทางขวามามีอีกหนึ่งอันแล้วเป็นแปดแล้วโอเคขึ้นมาทางน้ำฮะ นี่มาขึ้นมาทางน้ำแล้วมีอีกอันหนึ่ง โอเคเราออกป่ารอบนอกก่อนนะ จะได้ไม่งงโอเคขึ้นมาทางนี้ฮะ โอเคแล้วก็ไปรอบนอกก่อนเดี๋ยวงงฮะเอารอบนอกให้หมดก่อน นี่ จริงๆเพื่อนมาเก็บให้หมดก่อนก็ได้นะไอ้ไอ้ดอกไม้เนี่ยเดี๋ยวลองดู โอเคฝั่งนี้เราไปแล้วนะเราก็เดินไปเลย อืมโอเคครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ทางนี้หรือเปล่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วลืม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ อ๋อโอเคก็ตรงนี้อันนึง ขึ้นไป สิบสองอันแล้วนะนี่แล้วก็ย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึง โอเคมีอีกไหมโอเคไม่มีแล้วไปต่อครับเก็บรอบนอกก่อนจะได้ไม่งงเอาขึ้นเนินไปทางนี้ฮะ เดี๋ยวจนไปเจอสะพานแล้วเราค่อยไปเข้าไปหาข้างในกับชั้นบนนะมันจะมีแยกชั้นเลยจะได้ไม่งงนะ โอเคดูตามทางไปก่อน วงนอกมีอีกไหม โอเคน่าจะไม่มีแล้วผมว่าดูทรงแล้ว อืม มาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆโอเคมีในนี้อันนึงโอเคในสวน ข้าวโพดนะโอเค โอเคน่าจะ หมดแล้วฮะในอันนี้เราเราก็ไปหาในหมู่บ้านแล้วนะโอเค ในหมู่บ้านเมื่อกี้มันมีสองอันแล้วจริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งนะแต่ผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่า ทางแบบมันหลงๆไงไม่รู้ <laughs> โอเค ไปก่อนนะครับเดินทางต่อไปอ๋อขึ้นมาทางนี้ก็ได้เอาไปชั้นบนก่อนก็ได้ โอเคขึ้นมาทางนี้ครับ เหลืออีกห้าอันนะชั้นบน เนี่ยเอาชั้นบนนี้มีอันหนึ่งนะ โอเค แล้วก็มันจะมีทางไหนอีกอันหนึ่งนะนะผมลืม อ๋อนี่ฮะ ต้องขึ้นไปบนสะพานเมื่อกี้อ๋อตรงนี้มีอันหนึ่งอีกโอเค เหลืออีกสามอันนะฮะสามอันน่าจะอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมหาเอาด้านบนก่อนแล้วกัน เรา อ่าเข้าไปในไอ้ต้นตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้ตรงท่อนไม้ใหญ่เนี่ย ขึ้นไปชั้นบนนะครับเราจะไปขึ้นบันไดไม้นะ นี่โอเค นี่ครับมาทางนั้นไม้บันไดไม้ทางนี้แล้วก็ทางซ้ายมีอันหนึ่งฮะโอเค เนี่ยไอ้พวกไอ้ที่เป็นหุ่นยนต์ไอ้เป็นของอะไรพวกเนี้ยเก็บไปด้วยเพราะมันจะเป็น quest นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหาทีหลังนะโอเค แล้วก็ มีตรงไหนอีก นี่เก็บด้วยครับใบพัดพัดลมอะไรเนี่ย โอเคนี่อันหนึ่ง แปดเก้าแล้ว ถ้าจำไม่ผิดผมว่ามันจะมีตรงในหมู่บ้านอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังหลงหลงทางนิดนึงมันอาจจะงงหน่อยๆนะแบบวันเนี้ยคือมันจะงงตรงที่เรา จะทางมันจำไม่ได้ครับแค่นี้ นี่ครับโอเคเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ โป๊ะเรียบร้อยครบยี่สิบอันแล้วนี่เห็นไหมในหมู่บ้านครบแล้วครับหมู่บ้านมีสามอันแล้วก็รอบนอกอะไรพวกนี้ก็น่าจะเรียบร้อย โอเคเราไปส่ง quest กันก่อน จะได้ไม่งงนะโอเค ส่งคุยกับป๊าป๊านะครับไอ้เมื่อกี้ไอ้ quest ที่ผมบอกว่าที่เก็บใบพัดอะไรเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าครบหรือยังผมรู้สึกว่าน่าจะครบแล้วนะ โอเค แล้วก็ ต่อไปไปคุยกับ quest ตัวนี้ฮะ ให้ผู้หญิงก่อน อันนี้เขาให้หาเอ่อ ดอกไม้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด T อันนี้รับอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็อ๋อโอเคดอกไม้ใช่ใช่ใช่ โอเคครับมาทำทางนี้นะ อันนี้จะมีเป้าหมายก็ง่ายหน่อยเพราะว่าอันอื่นๆมันจะไม่มีเป้าหมายให้เราเราเก็บนะมันจะดูยากหน่อยนึง ผมหาทางขึ้นก่อน ขึ้นทางโน้นอ๋อโอเค แป๊บหนึ่งครับ หลงทางครับเอาจริง บางทีแมปมันก็ซับซ้อนนิดนึงฮะ หาทางขึ้นไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมแล้ว มันต้องไปขึ้นกับตรงที่ไอ้ที่ทางโถตอนนั้นนะครับ โถงต้นไม้ครับที่อันใหญ่ๆอ่ะ แป๊บหนึ่ง ขึ้นทางนี้ได้ไหม มันจะเป็นดอกไม้เมื่อกี้ครับดอกไม้ไอ้สี ดูข้างในนี้มีทางขึ้นไหม อ๋ออันนี้ ขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็เหลือ quest หนึ่งครับ quest ที่เขาบอกไอ้ซ่อมเหมือนจะเป็นพัดลมเลยสักอย่างเนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิด มันอยู่ชั้นตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมขอหาวิธีขึ้นก่อนนะผมลืมนะบางที มันขึ้นตรงไหนฟ้าละ มันจะมีทางขึ้นอยู่แต่ผมจะไม่จำไม่จำไม่ได้ มันจะขึ้นจากขอบข้างๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอหาทางขึ้นก่อน ลืมฮะ ทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวอันนั้นมาทางนี้เอาไม่ใช่ อ่ะ ขึ้นมาทางนี้แล้ว โอเคเจอแล้วครับนี่ขึ้นมาทางนี้แล้วก็ ไปตรงนี้อันนึงโอเคเจอเรียบร้อย เสร็จปุ๊บลงไปที่เดิมฮะ ถ้างงตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับก็แมปมันงงๆนิดนึงโอเค ปุ๊บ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 คุยเรียบร้อย ก็ไปส่ง quest นะครับ นี่ แล้วก็เหลือ quest สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำอันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ให้เราหาไอตัวพัดลมอะไรพวกนี้ครับ เศษพัดลมทั้งหมดสาม สามสี่ชิ้นนะมันจะอยู่ในป่านะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะ quest มันจะอยู่ในป่า มันเป็น Smurf ตัวผู้ชายครับที่อยู่ตรงขอบริมน้ำมาเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง เดินวนรอบหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน Smurf แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเจอแล้วแถวนี้นี่ไงเจอแล้ว โอเคอยู่ตรงเครื่องบินนะครับเนี่ยอ๋อให้ให้ซ่อมเครื่องบินนะไม่ใช่ว่าซ่อมพัดลมผมก็นึกว่าซ่อมพัดลมนะโอเคได้สองเราเก็บมาสองชิ้นแล้วนะอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด เหลือชิ้นหนึ่งอ่าสามชิ้นนะ เหลือชิ้นหนึ่งไอ้พวกใบพัดลมที่ผมบอกให้เก็บตอนแรกครับ เราก็หาทางขึ้นไปเหมือนเดิมฮะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องไป แป๊บหนึ่งครับมันจะอยู่ชั้นบนนะไอ้พวกของพวกเนี้ย respawn ไว้แล้วกัน โอเค เรามาหาทางขึ้นทางนี้แล้วกันแต่ว่า จะได้ขึ้นง่ายนะเดี๋ยวผม ขอดูทางแป๊บหนึ่งนะ เอ่อห้องโถง พยายามหาไปห้องโถงตัวใหญ่อะที่มันขึ้นไปทางนั้นนะ ผมเดินสองรอบแล้วก็ยังงงอยู่ดี อ่าโอเคเจอห้องโถงแล้วไปต่อได้ นี่ จริงๆให้เพื่อนๆมาเก็บไอ้พวกใบพัดอะไรพวกนี้มาเก็บมาเก็บก่อนเลยก็ได้ครับแล้วค่อยมา คุยตัว quest ครับนี่เห็นไหมครบแล้วเรียบร้อย เราก็ไปส่ง quest ได้ แล้วก็อีกอันนึงไปคุยอีกรอบนึงครับ Help Smurf นะครับ Talk with Papa โอเค โอเคครับ ก็ตัว quest วันนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณนี้ครับ Help Smurf ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดเอ่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Topstory นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยที่มาช้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ